สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้คือหลังจากส่งลูกสาวนะคะ เมื่อเช้า อากาศก็ครึ้มอย่างนี้เลยนะคะ มีฝนปรอยๆนะคะ ต่อหลังจากนี้นะคะ อันนี้กลับทางเดิมไม่ได้ เลยต้องมาอีกทางนะคะ อันนี้ก็ลัดเลาะมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเลยเซียมานะคะ ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ ตรงนี้ นี่เลยค่ะ เราก็ผ่านไปค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ลูกระนาดจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ปล่อยยาวเลยนะคะ เก็บไว้ดูด้วยค่ะ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ถ้าทางปกติรถติดเราก็จะหนีมาทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะขับไปชิวๆค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ยังไม่ติดนะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็นช่วงของสนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟธูปะเตมีย์นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเข้าได้อีกทางหนึ่งนะคะ ก็เลาะไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ชมความสวยงาม ถนนตรงนี้ก็คือรถไม่เยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ จะเลี้ยวแบบหักนิดนึง แคบๆค่ะ ตรงนี้แคบมากนะคะ ซึ่งถนนแถวนี้ก็ไม่ค่อยกว้างค่ะ เพราะว่าเป็นถนนตามตรอกซอกซอยนะคะ ก็เลาะไปค่ะ ขับไปค่ะ ชมวิวไปนะคะ ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าช่วงตอนเย็นก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เขาน่าจะไปกันหมดแล้วค่ะ เพราะว่า8 โมงกว่านะคะ ตรงนี้รถก็เลยเริ่มซาซาแล้วค่ะ ไม่เยอะ ถ้าประมาณ7 โมงกว่าๆก็จะแน่นนะคะ ตรงนี้ก็จะโค้งเนี่ยค่ะ จะหักนิดนึงนะคะ แล้วก็หักกลับไปค่ะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเข้าวัดนะคะ จะเป็นทางเข้าวัดลาดสนุน นี่นะคะ ก็จะผ่ากลางอย่างนี้เลยนะคะ ถนนขวามือนี่ก็จะเป็นศาลาการเปรียญอะไรทั้งหลายอะนะคะ ของวัดนะคะ โบสถ์ด้วย ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดมีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นพื้นที่วัดหมดเลยนะคะ สองฝั่งนี่นะคะ ก็เป็นทางที่ผ่านกันอยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ ก็ออกไปฝั่งขวามือนี่คือจะเป็นโรงเรียนวัดลาดสนุนนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะคะ ก็เหมือนทุกที่ค่ะหน้าโรงเรียนเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เด็กเข้าห้องหมดแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็คือเริ่มจะเก็บแล้วนะคะ เริ่มเก็บร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็คือจะไปเส้นลำลูกกาได้นะคะ อันนี้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ กลับบ้านเรานะคะ ก็ข้ามสะพานอีกนะคะ ที่นี่ก็จะมีคลองเยอะนะคะ เราก็จะเห็นว่าข้ามสะพานแบบบ่อยมากบางทีก็ไปค้างตึงอยู่บนกลางสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขับไปค่ะ นี่นะคะ ก็ขึ้นสะพาน ก็จะสูงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไปจ้าเอกันอย่างนี้นะ เนี่ยคันนี้ก็มาเร็วนะคะ แทบเบียดเราเลยนะคะ ดู กินเลนค่ะ